ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
哎。Plan B。Plan B。อันนี้ Plan B ไปไหนพานี่ชิมาไม่ให้ฉันนะไอ้อี go where go where ละไอ้再见了。哎西，模糊了，今天模糊了，俺今天模糊了，俺今天模糊了，俺今天模糊了，อะไร呀ทุกคนให้ fly ละทุกคนให้ fly ละให้ fly 了 fly 变能 Why cannot? No. No. ไม่อะไรอ่ะ Hey. No. He plan B. Now come. 那些笑声让我想起我的那 Fly 进 OK，拜拜来。快玩 again，快玩 again，安妮。啊啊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 啊！提啦提啦，嗯，随便一个嗯。提啦提啦，嗯，当赛能听，嗯，当快能听，嗯，提巴能听，嗯，提啦提啦，公内呀还能奔早一，莫还缠了跟白，那了莫奔忘不了，提啦空钱了嘛，โอ้โหฉันก็หล่อมาที่รักของฉันที่ที่สุดฉันก็อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคนลงไปฉันฉันก็อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคนจุ๊บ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 แต่มาจุ๊บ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 ทำไม รู้ค่ะ อืม อืม พูดอยู่ไหนเดียว ฉันแค่อยากเป็นแต่น้อยๆมีคนรออยู่ปกป้องฉัน ฉันแค่อยากเป็นแต่น้อยๆมีคนคุยอยู่ดูแลฉัน แต่อิงมาว่าถ้าแต่น้อยไม่สุขใจก็จะ ต้มตุ๋ยแต่ฉัน คนนี้ไม่มีคนอยู่ใกล้ๆก็ต้องตุยไป ทำไมไม่รู้เรื่องนะ
老公，老公，嗯。
ที่รักที่รักอืม ตั้งสายหนึ่งที่อืม ตั้งสายหนึ่งที่อืม
嗯，
ตั้งควายหนึ่งที่อืม
嗯，
ที่ป้าหนึ่ง ที่ป้าหนึ่งที่อืมทำไมไม่เข้าใจ
老公抱抱。
ที่รักที่รัก ที่รักที่รักกดหน่อย ที่รักที่รักกดหน่อย อย่าให้นุ่มเป็นเจ้าอิง ยุ่มให้ฉัน โล ขึ้นไป อยู่ให้ฉันโลขึ้นไปอยู่แล้วมูเป็น วงกลม
深深的抱抱，我的老公超帅，笑起来是超帅，就
ที่รักของฉันหล่อมาก รอยยิ้มความหล่อมากมาก จำเมื่อฉันก็หล่อมาก อบหัวฉันก็หล่อมาก
让我亲。
เป็นคนที่ฉัน คำ ลาสู ฉันจุบจูมี ฉันแค่ควร เพลินโปนี้ลงให้แค่ควร
只能你要，这是个只。
เข้าใจ ฉันฉันแค่อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคน คุมอยู่ ปกป้องฉัน ฉันแค่อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคน คบอยู่ดูแลฉัน
我只想小小
ฉันแค่อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคนอยู่นูปงป้องฉันฉันแค่อยากเป็นเด็กน้อยๆมีคนต้องอยู่ดูแลฉันแต่อย่ามาว่าถ้า จับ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 ได้ยินมาว่าถ้าเต็มหน่วยไม่สุขใจ ก็ จะ ต้องตัว แต่ฉันคนนี้ไม่มีคนอยู่ใกล้ๆก็ ต้องตุยไป ที่รักก็แล้ว ที่รักก็แล้วอืมที่รักแต่แล้วอืมที่รักเรียกกำแล้วอืมที่รักนุ่นแล้วอืมก็ฉันไม่ว่าแม่ละมีความสุขก็ตรงก็สาวแค่นี้ก็ตรงก็จากคนนกก็โต เข้าใจแล้วไหมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจโอเคค่ะ ทำไมควายอีโมจิไม่มีแล้วอ่ะ ทำไมควายอีโมจิมาแล้ว ทำไมควายอีโมจิไม่มีแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ